สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ กับเรื่องราวความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากที่พวกเขาได้มีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวว่าสหรัฐนั้นกำลังตื่นตัวกับการรับมืออิหร่าน เพราะหวั่นวิตกว่าอิหร่านนั้นจะมีการ สางแค้นในทุกรูปแบบนะครับ หลังจากที่พวกเขาช่วยอิสราเอลถล่มโรงงานนิวเคลียร์ในครั้งนี้ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเอง ล่าสุดนั้นก็ออกคำเตือนทั่วโลก ขอให้ชาวอเมริกันเพิ่มความระมัดระวัง และมีรายงานว่าอิหร่านขู่ปล่อยเซลล์ก่อการร้ายออกปฏิบัติการและข่มขู่โจมตีฐานทัพในภูมิภาค เรื่องนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมทั่วทุกมุมโลกในทุกๆวันนะครับ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกคำเตือนทั่วโลกนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาสหรัฐนะครับ ก็ขอให้พลเมืองทั่วโลกเพิ่มความระมัดระวัง เนื่องจากสถานการณ์ขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน อาจทำให้เกิดปัญหาขัดข้องในการเดินทาง การปิดน่านฟ้าในตะวันออกกลางเป็นระยะ และอาจจะมีการประท้วงต่อต้านพลเมืองหรือผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ผู้ที่กำลังเดินทางหรือพำนักในต่างประเทศอาจเผชิญกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ขอให้ประเมินข้อมูลเฉพาะและประกาศเตือนล่าสุดของประเทศนั้น ขณะวางแผนการเดินทาง เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐไม่ได้เอ่ยถึงการที่สหรัฐเข้าไปแทรกแซงด้วยการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มโรงงานนิวเคลียร์ในอิหร่านแต่อย่างใด ประกาศเตือนของกระทรวงการต่างประเทศมีขึ้นหลังจากที่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเตือนว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเกิดการโจมตีก่อการร้ายในสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้นำอิหร่านออกคำสั่งทางศาสนาเรียกร้องให้ใช้ความรุนแรงตอบโต้เป้าหมายในสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่อิหร่านนั้นจะโจมตีทางไซเบอร์ต่อเครือข่ายในสหรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐบาลในอดีตและปัจจุบันที่อิหร่านเชื่อว่ามีส่วนร่วมสังหารนายพลกาเซมสุไลมานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการโจมตีแบบลงมือเพียงลำพัง ด้านสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะครับก็รายงานว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านไม่กี่วันอิหร่านนั้นก็ฝากข้อความถึงโดนัลด์ทรัมป์ขู่ว่าจะปลดปล่อยเซลล์ก่อการร้ายที่เคยสงบนิ่งออกปฏิบัติการภายในสหรัฐหากว่าอิหร่านนั้นถูกโจมตีซ้ำ สารจากอิหร่านถึงมือโดนัลด์ทรัมป์ผ่านทางคนกลางในการประชุมสุดยอด จี เซเว่น ก่อนหน้านี้ที่ประเทศแคนาดาซึ่งทรัมป์นั้นออกจากที่ประชุมก่อนกำหนดหนึ่งวันเพื่อกลับไปพิจารณาทางเลือกหลังอิสราเอลเปิดศึกกับอิหร่าน ในขณะที่สำนักข่าว เอ็น บี ซี รายงานเรื่องนี้โดยอ้างแหล่งข่าวหลายกระแสรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐบาลสองคนและบุคคลที่ทราบเรื่องในคำขู่นี้ด้วย การรายงานโดยอ้างนักการทูตยุโรปว่าสหรัฐและพันธมิตรเชื่อว่าอิหร่านมีศักยภาพในการโจมตีชาวอเมริกันและชาวยุโรปได้ไม่ว่าในหรือนอกสหรัฐและนอกพื้นที่ตะวันออกกลาง ในขณะที่ทางด้านอาลีอัคบาเวลายาดีที่ปรึกษาของอัญญาตอเลาะอาลีคาเมนีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็แถลงนะครับว่าประเทศใดที่ให้กองทัพสหรัฐใช้เป็นสถานที่โจมตีอิหร่านและถือเป็นเป้าหมายอันชอบธรรมที่อิหร่านนั้นจะสามารถดำเนินการเอาคืน บาเรนซึ่งมีฐานทัพเรือสหรัฐตั้งอยู่ประกาศให้ข้าราชการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานจากที่บ้านจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงคำสั่งนี้ไม่ครอบคลุมหน่วยงานจำเป็นที่ต้องเข้าไปทำงานด้วยตัวเองหรืองานที่เป็นระเบียบขั้นตอนพิเศษสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสก็กล่าวว่าการรื้อฟื้นหารือทางเทคนิคและการทูตเป็นหนทางเดียวที่จะบรรลุเป้าหมายที่ต้องการนั่นคือการป้องกันอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์กระนั้นเอ็มมานูเอลมาครงไม่ได้ประณามการแทรกแซงของสหรัฐอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนทั้งยังออกแถลงการร่วมกับเยอรมนีและฝรั่งเศสเรียกร้องอิหร่านอย่าเดินหน้าปฏิบัติการเพิ่มเติมเพื่อตอบโต้สหรัฐอันจะเป็นการทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคแย่ลงไปกว่าเดิมนะครับ ในขณะที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เองนั้นก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับล่าสุดนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐได้โพสต์ Truth Social นะครับ โดยการใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงระบอบไม่ถูกต้องทางการเมืองแต่หากระบอบปัจจุบันของอิหร่านไม่สามารถทำให้อิหร่านยิ่งใหญ่อีกครั้งเหตุใดจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองก่อนทิ้งท้ายด้วยว่า MAGA หรือว่า Make Iran Great Again นะครับ เป็นครั้งแรกที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นหยิบยกความเป็นไปได้เรื่องการเปลี่ยนระบอบอำนาจในอิหร่านนับตั้งแต่อิสราเอลนั้นเปิดฉากโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสหรัฐนั้นเข้าไปร่วมโจมตีทางอากาศต่อโรงงานนิวเคลียร์สามแห่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรัมป์พร่ำวิจารณ์สายอนุรักษ์นิยมในพรรครีพับลิกันของตัวเองมานานหลายปีกรณีสนับสนุนการล้มรัฐบาลในอิรักอิหร่านและประเทศอื่นๆทั่วโลก โพสต์ของโดนัลด์ทรัมป์ยังแตกแถวจากคนในรัฐบาลที่ช่วยกันออกมาย้ำว่าเป้าหมายของการใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อป้องกันอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองเท่านั้นไม่ได้มุ่งเน้นผลักดันการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่านซึ่งส่วนหนึ่งนั้นยังไม่มีการยืนยันเพื่อสกัดการกระแสต่อต้านในกลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วย รองประธานาธิบดีเจดีแวนเพิ่งให้สัมภาษณ์กับรายการ Meet the Press ทาง เอ็น บี ซี ในวันเดียวกันว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ได้ทำสงครามกับอิหร่านแต่กำลังทำสงครามกับโครงการนิวเคลียร์เช่นเดียวกับทางด้านพีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมและมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศก็ออกมาสื่อสารไปในทิศทางเดียวกันว่านี่ไม่ใช่การโจมตีอิหร่านหรือประชาชนชาวอิหร่านแต่อย่างใดแต่นี่เป็นไปเพื่อบั่นทอนหรือว่าทำลายโรงงานนิวเคลียร์สามแห่งที่เกี่ยวข้องกับความทะเยอทะยานในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ก็เท่านั้น ในส่วนของอิสราเอล การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองอิหร่านไม่ได้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการทำสงครามกับอิหร่านเช่นเดียวกัน แต่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็กล่าวว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งในผลลัพธ์ของสงครามก็เป็นไปได้ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะเกิดการลุกฮือต่อต้านรัฐบาลอิหร่านแต่อย่างใดนะครับ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกานั้นก็หวั่นวิตกกังวลนะครับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น อาจจะนำพาในเรื่องของสถานการณ์ที่มีการตอบโต้จากทางด้านอิหร่านไปยังคนอเมริกัน ชุมชนคนอเมริกัน รวมถึงผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ที่ช่อง THaUpdate นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้นะครับ ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาท เป็นการสนับสนุนช่อง THaUpdate อีกทางหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านนั้น จะสนับสนุนด้วยการให้ Super Sticker Super Chat Super Thanks นะครับในข่าวที่ท่านชื่นชอบ หรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ เป็นบัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ เลขที่บัญชีย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกัน กราบขอบพระคุณทุกๆคน ขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ